โอเคก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ หนึ่งจุดสิบหก เอ่อจุดอะไรไม่รู้ แต่เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับอุ้ย ตัวละครทำไมกูเป็นสีนี้วะเนี่ย skin ผมแม่งชอบเป็นสีอื่นไปทั่วเลย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ของวันนี้ผมเกิดมาก็ได้ อันนี้มันเป็น warp แล้วก็โล่เลยครับ มันได้ขึ้นมาเองนะ กดของเซิร์ฟเวอร์กดเข้าไป จะประมาณนี้นะ เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ โอ้โห เนี่ยเอาชีวิตรอดนี่เครื่องมือชุดเกราะอาหารนะ เยดูชุดเกราะ โอเคขอใส่ไปเลยกัน เลือกเพศขอเป็นเพศเอ่มเพศชายแล้วก็ ชายาเป็น ใส่ฟรีแล้วกัน <laughs> ไม่มีเงินอัพยศ สามารถอัพได้นะตรงนี้โอ้โหสวยมากระบบ ดูดิ ว้าว คือมันเทคผมไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเติมนะ คือแบบมันสวยมากอะ ตลาดผู้เล่นนะซื้อของ นี่ผู้เล่นทุกคนก็จะเอาของมาลงไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็มีขายแล้วก็สามารถเออ เอาไปขายได้นะคุณมีอันนี้วาร์ปก็ขายได้ ต้องการขายอันหนึ่งชิ้นราคาหนึ่งร้อยบาทก็พออ่ะขายปุ๊บวาร์ปผมก็หายแล้ว <laughs> นี่นะครับ กดขายง่ายๆเลย อันนี้คือทำ quest หนึ่งนะครับ อันนี้พวกนี้ก็น่าจะเป็น quest นะครับเนี่ย นี่คือสมัครอาชีพนะครับต่างๆนะครับผมขอสมัครแล้วกัน เป็นอาชีพตัดไม้แล้วกันนะครับ ง่ายดีนะ อันนี้กดเพื่อไปซื้อ protect นะครับ อุ้ย อันนี้คืออะไร ร้านค้า protect โอ้ ร้านค้า protect ก็ <laughs> ค่อนข้างแพงเลยนะนี่ นะ ต้องแบบไปทำตัดบ้านอะไรไปก่อน โอ้ลืมไปไม่ต้องพิมพ์คำสั่งเวลาจะกลับก็กดคลิกตรงนี้นะครับ เอา คลิก to warp เอา อ๋อนี่ไง เอา โอ้ ทำไม warp ไม่ได้ดิ เราลองพิมพ์ทับ เอ่มแป๊บนึงนะ P W N อุ้ย ทับ H U B ไหม เอากูกลับไม่ได้ เฮ้ย เอาแล้วกูเอาแล้วครับ กลับไม่ได้นักใช่ไหม กดออกแม่งเลย ดูดิว่าออกเข้าเซิร์ฟใหม่ มันจะเป็นยังไง ปึ๊บกดแล้วก็จอยเข้าไป ต้องสมัคร Xbox ด้วยนะครับ อันนี้ โอเคเข้ามาแล้ว โอ้โห แม่งก็ยังอยู่ที่เดิม โอ้ย นี่ไง เมื่อกี้มันบั๊กมั้ง โอ้ไอสองนี่ อันนี้ไอสองนี่วับไม่ได้นะ ทิ้งแม่งเลยนะครับ ใช้นี้ดีกว่า I'm back โอ้ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ อันนี้คือกัญชานี่หว่าโอ้โห กูได้กัญชามานี่หว่าลองกินนี่อุ้ย โอ้โห โอ้โหเอาแล้วอาการออก อาการออกแล้ว <laughs> แม่ง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โห คนดูรายการแน่นอน เออ โอ้ชิกิชิกิ ไม่รู้เป็นแนวอะไรกันแน่นะ <laughs> อ๋อนี่ไงตัดไม้ ตัดแม่งเลย เอาตัดไม่ได้ด้วย ตอนนี้ทำไมทำไมเป็นอย่างเงี้ย เออ โอเค มันจะมีอันอันนี้ร้านค้าวอเทคแล้วก็มี พี วี พี แล้วก็มีสร้างบ้าน สมาร์ทโลกกว้างดินี่โอ้โห แล้วก็มีหาของแล้วก็พีพอร์ตโอ้โหเยอะๆได้มากมายเลย สร้างบ้านหนึ่งอันนี้ฟาร์มบอสนี่หว่า อุ้ยฟาร์มบอสเราจะฟาร์มดีไหมวะ เออฟาร์มฟาร์มก็ดีนะไม่เร็วนะครับ มาดิบอสบ้าเกิดมาดิเวน ไม่เอาละผมกลัวว่ะ อันนี้ new อ๋อไอตรงนี้คือ spawn นะครับอันที่สองคือมา spawn นะ อ๋อ ผมไป ดูตรงนู้นที่มีอะไรนะตรงนี้นะ ซื้อยศ เช่าบินนะครับเช่าบินอ๋อนี่คือเช่าบินนะครับไม่ได้ซื้อยศ ห้าพันบาทแต่ผมไม่มีถึงห้าพันบาทนะครับ โอ้ โอ้โอ้ อ่านี่ ผมจะลองพาไป พี พี หนึ่งดูว่ามันเป็นยังไงนะ โอเค ว้าว ตัวนี้แมปโคตรสวยเลย เฮ้ย ทำไมเทคเวอร์ชันใหม่มันสวยจังวะทุกคน แม่งโคตรสวยเลย ดูดิ โอ้ นี่ไงโอ้โหโคตรสวยเลย เชส โอเค พามาชมเซิร์ฟนะครับทัวร์พาทัวร์ เอาตรง พี พี สองนี่เหมือนกันไหมไม่เหมือนด้วย ว้าว พี พี สองไม่มีอะไรมากนะครับคือเขาไม่ได้สร้างอะไรมากนะต้อง พี พี หนึ่งนี่เนาะโคตรสวยเลย ร้านค้า นี่นะครับร้านค้าโอ้โห โอ้ผมว่าน่าจะเป็นพี่เทคปะ คือเซิร์ฟก็มีเทคให้อยู่นะอันนี้คือสร้างบ้านโลกกว้างหนึ่งนะครับ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอะ แล้วมันมีอะไรตรงเนี้ย อ๋อแปลว่ามัน creeper มาระเบิดนะครับโอ้เพราะฉะนั้นเราก็จะ ชิลเลยชิลเลยเก็บของเก็บดินชิลเลยครับ ไม่ต้องขุดเองด้วย ชิวๆครับผม นี่ ปึ๊บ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  โอเค เป็นไงล่ะ ชิวๆครับ โอเค ต่อไปก็ไปโลกเอ่มหาของดิ โลกหาของมันก็จะเป็นน่าน่าจะรีทุกๆเอ่อสัปดาห์ไหม น่าจะเป็นไปได้นะครับ โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบแบบเนี้ยนะ เป็นแบบเอาชีวิตรอด เวอร์ชันใหม่อะ มันมีเวอร์วอซีเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ได้รับมาโปรโมทนะ ยังไม่มีเขามามาจ้างบอกอะเออ ก็ใครมีเซิร์ฟเวอร์ชันใหม่ก็สามารถจ้างได้นะ รับอยู่นะครับ <laughs> โอเคไว้เจอกัน แม่ง โคตรเท่เลยเซิร์ฟเวอร์นี้ โอ้โหบ๊ายบายครับผม
Bitch, I wanna party like Chris Farley.